Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ คำเตือน วัยรุ่นและวัยชรา คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุก โปรดใช้ตาและหูในการดูและฟัง มิฉะนั้นจะมองไม่เห็นและได้ยินเสียง
นักเตะเยโรมบัวเต็ง อยากซบอกแมนยูหลังไร้สังกัดในตอนนี้ ข่าวล่ามาแรง พบกันอีกเช่นเคยกับแอด ข่าวบ้านดูบอลวันนี้มีอะไรมานำเสนอ นักเตะอยากซบอกแมนยู ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ้านดูบอลหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีแฟนๆบ้านดูบอล พบกันอีกเช่นเคยกับช่องบ้านดูบอล วันนี้แอดมีอะไรมานำเสนอข่าวล่ามาแรง ตอนนี้ข่าวล่ามาแรงนักเตะที่ตอนนี้ซึ่งไร้สังกัด เขาเป็นนักเตะที่มากประสบการณ์ที่ผ่านสนามมาหลายสนามมากๆ ที่เพิ่งข่าวที่เพิ่งมีข่าวมาว่า เขาเพิ่งจะหมดสัญญากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกมาหมาดๆสดๆร้อนๆ แต่ก็ไม่วายมีข่าวมาว่า นักเตะเยโรมบัวเต็งกองหลังที่ไร้สังกัดในตอนนี้ อยากจะย้ายเข้าไปซบอกทีมดังยักษ์ใหญ่อย่างทีมแมนยู ที่เป็นความต้องการของเขาเองอย่างมาก ถึงแม้ว่า หลายๆสโมสรทีมดังทีมในอิตาลีสนใจที่จะดึงตัวเขาเข้าไปร่วมทีมทัพ อย่างเช่นทีมยูเวนตุส ทีมเอซีมิลาน ทีมนาโปลีและทีม อาร์ เอส โรม่าเป็นต้นไปแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขามีความต้องการที่จะย้ายไปซบอกทีมแมนยูเท่านั้น นั่นก็คือความฝันที่ท้าทายสำหรับเขามากๆเลยซะทีเดียว ที่อยากจะเข้าร่วมกับทีมแมนยู เขาบอกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเขาเองเท่านั้น แต่ว่ามีข่าวว่าก่อนหน้านั้นทีมดังอย่างแมนยูก็เพิ่งจะได้ดึงตัวนักเตะราฟาเอลวาราน กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสมาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ งานนี้เลยส่งผลให้มีความไม่แน่นอนว่าแมนยูยังอยากจะได้นักเตะเยโรมบัวเต็งเหมือนอย่างที่เคยเป็นข่าวหรือไม่ เราก็ต้องรอติดตามกันได้ต่อไปว่านักเตะเยโรมบัวเต็งจะได้ไปซบอกแมนยูจริงหรือไม่ ทั้งนี้เยโรมบัวเต็งก็เคยเล่นให้กับสโมสรแมนซิตี้มาก่อนในช่วงฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ทว่าก็ไม่ประสบผลสำเร็จนัก ก่อนที่เขาจะย้ายไปยิ่งใหญ่กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกอย่างสุดขีดในเวลาต่อมา จนหมดสัญญาลงในตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นนักเตะที่ไร้สังกัดอยู่ และแฟนๆบ้านดูบอล ถ้าสนใจอยากสมัครเล่นบอลบาคาร่าสล็อตทางเราขอแนะนำเลย เว็บ ufabet หนึ่งหกแปด ufabet หนึ่งหกแปด เว็บใหญ่เว็บหลักในตอนนี้ เขาจ่ายน้ำบอลดีที่สุดเลยตอนนี้ ฝากถอนโอนไวภายใน หนึ่งถึงสาม นาที ไม่ว่าจะเล่นบอล ไม่ว่าจะเล่นบาคาร่า ไม่ว่าจะเล่นสล็อต น้ำเต้าปูปลา มีครบจบในเว็บเดียว ทางแอดขอฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ได้ได้เลยนะคะ ไลน์ขึ้นหน้าจอไว้แล้วค่ะ แอดแอดไลน์ได้เลยค่ะ แล้ว แอด เอ็ม ยู เค ดี เอ หนึ่งหกแปด หรือว่าถ้าสนใจสมัครเดี๋ยวทางแอดจะฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แอดได้เลยค่ะ บอลบาคาร่าสล็อตมีครบจบในเว็บเดียว มีที่นี่ที่เดียวคือเว็บ ufabet หนึ่งหกแปด และเรามาดูประวัติความเป็นมาของนักเตะเยโรมบัวเต็งกันเลย ว่าเขาเป็นมายังไง นักเตะเยโรมบัวเต็ง เขาเกิดเมื่อวันที่ สาม กันยายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดแปด เขามีอายุ สามสิบสอง ปี เขาเป็นนักฟุตบอลชาวเยอรมัน ปัจจุบันนั้นเขาเป็นนักเตะให้กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเล่นในตำแหน่งกองหน้าและอีกหลายตำแหน่งที่เขาเล่นให้กับทีมอีกด้วยแต่ล่าสุดเพิ่งมีข่าวมาว่าเขาได้หมดสัญญากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกไปหมาดๆซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นนักเตะที่ไร้สังกัด และมีข่าวล่าสุดในตอนนี้หลังจากที่นักเตะเยโรมบัวเต็งเขาได้หมดสัญญากับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกไปหมาดๆเขาก็อยากจะย้ายไปซบอกแมนยู เราก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปว่าเขาจะได้ไปทีมแมนยูอย่างที่เขาตั้งใจหรือไม่ ทีมแมนยูจะต้องการตัวเขาหรือไม่ เราต้องรอติดตามอัปเดตข่าวสารได้ที่บ้านดูบอลเดี๋ยวถ้าถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆบ้านดูบอลจะมานำเสนอให้ เดี๋ยวทางบ้านดูบอลจะอัปเดตข่าวใหม่ๆให้รอติดตามได้เลยจ้า และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปวิดีโอนี้ไปทางเราทางแอดขอฝากเว็บดีๆมีที่นี่ที่เดียวเว็บ ufabet หนึ่งหกแปด สำหรับแฟนๆบอลท่านไหนที่สนใจอยากเล่นหรือสมัครสมาชิกบอลบาคาร่าสล็อตและเกมอีกมากมายมีให้เลือกเล่นทางเราขอแนะนำเลยเว็บดีๆมีที่นี่ที่เดียวเว็บ ufabet หนึ่งหกแปด เขาเป็นศูนย์รวมกีฬาคาสิโนอันดับหนึ่งของประเทศและเอเชีย เขาการเงินมั่นคงปลอดภัยระบบฝากถอนออโต้มีครบจบในเว็บเดียวฝากถอนโอนไวภายใน หนึ่งถึงสาม นาทีบริการเป็นกันเองอย่างมากถ้าชอบเล่นบอลต้อง ufabet หนึ่งหกแปด เว็บเขาจ่ายน้ำดีที่สุดราคาบอลน้ำดีที่สุดในตอนนี้แทงบอลสเต็ปง่ายๆสิบบาทก็แทงได้เพียงแค่สองคู่ก็เล่นได้แทงได้สูงสุดถึงสิบสองคู่มีที่นี่ที่เดียวเว็บ ufabet หนึ่งหกแปด และใครที่ชอบเล่นคาสิโนไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าสล็อตมวยหวยและเกมอื่นๆอีกมากมายมีหมดจบครบในเว็บเดียวสนใจสมัครแอดไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ แอท เอ็ม ยู เค ดี เอ หนึ่งหกแปด มุกดา หนึ่งหกแปด หรือสนใจสมัครสมาชิกง่ายๆดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะสนใจสมัครคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะขอขอบคุณที่แฟนๆบ้านดูบอลติดตามรับชมบ้านดูบอลขอบคุณอย่างมากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดหน่อยนะคะรออัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ที่บ้านดูบอลกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ